สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ เมื่อนี้ข่อยพาทุกคนเข้าป่าค่ะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยค่ะทุกคนข่อยน่ะก็เป็นไข้นอนซมอยู่นะคะ แต่มื้อนี้ข่อยอาการดีข่อยก็เลยบอกพ่อใหญ่นะคะว่าข่อยน่ะอยากมาอาเลาะเบิ่งเห็ดนะคะค่าเทื่อเห็ดออกพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เลยว่าให้ข่อยว่าเธอเป็นบ้าติฝนตกมื้อเดียวหนึ่งเฮ็ดจั่งใดคือสิมาเกิดทันทีทันใดว่าซั่นค่ะ <laughs> แต่ว่าข่อยก็อยากมาอัปเดตพื้นที่ป่าเก็บเห็ดให้ทุกคนเบิ่งนะคะป่ะค่ะเฮาไปย่างเลาะเบิ่งนะคะว่าสิมีเห็ดออกจากดอกหรือเปล่า ทุกปีเห็ดมันปูก็จะเกิดอยู่เลาะๆนี่ล่ะค่ะ ที่ข่อยมาเก็บแต่ว่ามันก็บ่เกิดหลายนะคะ เพราะว่าเจ้าของป่าเพิ่นตัดไม้ขายนะคะ ปีนี้ก็คงสิอ่าบ่ได้เห็ดหลาย นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งอ่าหม่องหนึ่งอีกนะคะทุกคนใบเขียวๆนี่นะเป็นต้นของบลูเบอร์รี่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะที่หม่องที่มีเห็ดมันปูเหลืองๆออกหลาย มันเกิดอยู่นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้บ่มีจักดอก มันยังบ่เกิดเพราะฝนของก็ตกมามื้อเดียว <laughs> ต้นบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน เบิงเบิงทุกคนข่อยเห็นมันออกสองสามหน่วยสุกสองสามหน่วยแล้ว ปกติมันจะออกเดือนปลายเดือนกรกฎานะคะ อันนี้มันคือมันสุกกระดอไว้แท้เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่งนะคะทุกคน โอ้ยย่างเลาะจนเมื่อยแล้วล่ะค่ะทุกคนบ่พ้อเห็ดจักดอกไปค่ะเฮาย่างกลับบ้าน เมื่อย <laughs> ข้อยให้น้ำมาอย่างดีเด้อค่ะ <laughs> ว่าสิเลาะไปไกลๆค่ะเทื่อมันมีเห็ดผัดบ่มีจักดอกข้อยหากินนำป่านำดงบ่หมานดอกค่ะทุกคน อีกจักอาทิตย์หนึ่งจั่งค่อยสิเข้าป่าอีกนะคะ เพราะว่าฝนหงก็ตกมื้อวานนี้ คือสิแม่นคำพ่อใหญ่ว่านั่นล่ะ เห็ดมันคือสิบ่ออกทันทีทันใดดอก <laughs> เบิ่งค่ะทุกคนนี่ล่ะไปย่างเลาะป่าได้ ได้บลูเบอร์รี่กับได้หมากอันนี้ล่ะค่ะ <laughs> ข้อยหากินบ่หมาน <laughs> ฮันนี่ <laughs> I get blueberry กีตาเอาหมากกันบลูเบอร์รี่เอาหมากบลูเบอร์รี่มาอ้างพ่อใหญ่ก่อน <laughs> กีตา
Oui.
<laughs>
Because that I sell blueberry. It's very early, and it's first July now.
เบิ่งนี่ค่ะข้อยปลูกผักอีตู่ฝรั่งใส่กระถางไว้ก็งามงามค่ะ เข้าป่าก็บ่ได้มีเห็ดเก็บนะคะทุกคน ขอโทษขออภัยนะคะ ตั้งใจว่าสิพาทุกคนน่ะไปเบิ่งเห็ดบ่มีเห็ดจักดอกเลยล่ะค่ะ แม่นความพ่อใหญ่ว่าอีหลีว่าฝนตกมื้อเดียว เห็ดจั่งใดคือสิมาออกไวหวาแท้ <laughs> มาค่ะ มาจิบกาแฟนำข้อยนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งพอดีแล้วมีโทรศัพท์เข้ามานะคะ ก็ สิเป็นลูกค้าโทรมาให้เราน่ะอ่าไปเฮ็ดงานล่ะค่ะ แล้วน่ะอาจจะไปเฮ็ดมื้ออื่นนะคะเพราะว่าอาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ อาการข่อยก็ดีขึ้นแล้วนะคะ อาการไข้บ่มีแล้ว แต่ว่าก็ยังวินหัวปวดหัวอยู่นิดหน่อยนะคะ กินยาพาราเอานะคะ มื้ออื่นคงจะหายเป็นปกติค่ะ เอฟ ซี เป็นจั่งใดคะ สำบายดีหรือเปล่า ดูแลสุขภาพนะคะ ยิ่งตอนนี้ข่อยเบิ่งข่าวอยู่ทางเมืองไทยนะคะ อ่า โควิดระบาดหลายคัก คิดฮอดบ้าน คิดฮอดครอบครัวนะคะ มาค่ะ มากินอ่าบลูเบอร์รี่แรกของปี <laughs> น้อยๆน้อย น่ารักน่ารักค่ะ มันกำลังออกหน่อ มีหลายหน่อนะคะ ต้นอันนี้มันจะทนมากนะคะ อ่า หน้าแล้ง หน้าหนาว หรือหน้าหยังก็ช่าง มันจะทนนะคะ จะบ่ตายมักง่ายเลย ขนาดบ่เคยรดน้ำจักเทื่อมันก็เกิดนะคะ แล้วพอดีข้อยเอามาแบ่งใส่ อั่น กระถางน้อยไว้ มันก็เลยชื่นเลยงามนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ แค่พาทุกคนไปเดินชมป่าแล้วก็มาอัปเดตอาการป่วยจากผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีนนะคะทุกคน ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อยากที่จะให้ เอฟ ซี ทุกๆคนน่ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองนะคะ อ่า ออกกำลังกายแล้วก็กินผักผลไม้ กินอาหารครบห้าหมู่นะคะ ร่างกายสิได้แข็งแรงนะคะ โดยความห่วงใยจากมาดามบ้านนอกนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้มาดามบ้านนอกก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ก่อนที่จบคลิปมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย